สำหรับงานเวชระเบียนนะครับก็จะมีเรื่องของ main page ที่เป็นเวชระเบียนนะครับการจัดการแฟ้มแล้วก็การสอบถามข้อมูลรวมถึงรายงานที่เกี่ยวข้องกับเวชระเบียนนะครับสำหรับ main page ของเวชระเบียนนะครับคลิกเข้าไปในโมดูลนะครับก็จะพบหน้าจอสำหรับการทำงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับเวชระเบียนทั้งหมดนะครับรวมถึงหน้าจอของโมดูลอื่นๆที่เวชระเบียนมีความจำเป็นจะต้องใช้งานร่วมกันนะครับ ในกรณีที่เป็นผู้ป่วยใหม่นะครับก็จะต้องทำการลงทะเบียนผู้ป่วยใหม่นะครับโดยคลิกที่ปุ่มสีเขียวลงทะเบียนผู้ป่วยใหม่นะครับเมื่อคลิกที่ปุ่มสีเขียวปุ๊บนะครับหน้าจอก็จะแสดงให้กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับหากกรณีไม่มีบัตรประชาชนนะครับหรือว่าเป็นต่างชาตินะครับสามารถกด foreigner registration ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นระบบจะถามว่าต้องการจะ create พี ไอ ดี หรือ patient ไอ ดี ใหม่ใช่ไหมนะครับเราก็กด create patient new patient ไอ ดี นะครับหลังจากนั้นนะครับ ในหน้าจอบันทึกข้อมูลประวัติผู้ป่วยใหม่นะครับหรือว่าเราเรียกว่า form person ที่เป็นผู้รับบริการนะครับสามารถแทรกรูปถ่ายได้นะครับกรณีนี้ผมจะทดสอบ เป็น ผู้ป่วยใหม่นะครับสมมุติว่าชื่อเด็กชายนะครับสอเด็กนะฮะ ทดสอบนะครับ เพศชายนะครับเมื่อกี้ที่เราเลือกคำนำหน้าเป็นเด็กชายปุ๊บระบบจะ initial ค่าเป็นเพศชายให้เลยนะครับวันเดือนปีเกิด สมมุติว่า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก สาม นะครับ ระบบก็จะคำนวณอายุนะครับเป็นปีเดือนวันให้อัตโนมัตินะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับก็สามารถกรอกได้อย่างเช่นชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษนะครับข้อมูลทั่วไปนะครับเชื้อชาติศาสนาการศึกษานะครับที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ รวมถึงเบอร์โทรศัพท์นะครับในกรณีที่เป็นสีแดงแบบนี้นะครับหมายถึงว่าเป็นข้อมูลที่มีความจำเป็นจะต้องกรอกนะครับไม่งั้นจะไม่สามารถบันทึกฟอร์มได้นะครับที่อยู่ปัจจุบันนะครับที่สามารถติดต่อได้นะครับรวมถึงสิทธิผู้รับบริการนะครับสิทธิตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ predefine ได้ว่าวันนี้ ผู้ป่วยใช้สิทธิ์อะไรนะครับสามารถเลือกตรงนี้ได้โอเคสมมติว่าผมอ่า add ก่อนนะครับโอเคตอนนี้เราได้เด็กชายสอเด็กนะครับทดสอบอายุหนึ่งปีสิบเดือนยี่สิบเอ็ดวันเพศชายนะครับ ในกรณีที่เป็นผู้ป่วยเก่านะครับสมมติเราปิดหน้าจอนี้ไปในเวชระเบียนนะครับเราก็สามารถที่จะค้นหาด้วย เอช เอ็น หรือการสแกนบาร์โค้ดจากช่องนี้หรือจะสามารถพิมพ์นะครับจากช่องนี้ก็ได้นะครับ ก็ สามารถค้นหาได้ทั้ง เอช เอ็น นะครับชื่อนามสกุล ซี ไอ ดี นะครับ เมื่อกด ที่ชื่อนะครับของผู้ป่วยนะครับระบบก็จะ refresh นะครับเด้งไปที่ ข้อมูลของผู้ป่วยปัจจุบันนะครับกด Open Visit ปุ๊บนะครับระบบก็จะพาไปที่ฟอร์มเปิด visit นะครับฟอร์มเปิด visit นี้มีข้อมูลสำคัญอะไรบ้างนะครับก็คือเราจะต้องระบุสิทธิการรักษานะครับคือสิทธิ์ที่ติดตัวผู้ป่วยเมื่อกี้เป็น initial ค่าเป็นเงินสดนะครับแต่ว่าสิทธิ์ที่ผู้ป่วยต้องการใช้ใน visit ครั้งนี้นะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับโดยเจ้าหน้าที่เวชระเบียนนะครับหลังจากนั้นนะครับวันนี้ผู้ป่วยมาขอรับบริการอะไรนะครับตรวจรักษาโรคหรือตรวจตามนัดหรือตรวจสุขภาพนะครับในสถานบริการหรือนอกสถานบริการในหรือนอกเวลาราชการนะครับวันนี้ต้องการส่งตรวจที่คลินิกอะไรนะครับที่ผมจะลองส่งตรวจไปที่ผู้ป่วยนอกนะครับ ผู้ป่วยนอก นะครับก็จะมีกลุ่มคิวนะครับกลุ่มคิวนี้เราจะใช้ระบบคิวนะครับที่ได้พัฒนาขึ้นและตอนนี้ได้ทดลองใช้ที่คลินิกโรคหัวใจนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบคิวอีกทีหนึ่งนะครับกลุ่มคิวตรงนี้นะครับก็จะขึ้นว่าให้ส่งไปจุดคัดกรองก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับพอ submit เสร็จปุ๊บนะครับ ระบบก็จะ refresh หน้าจอนะครับเมื่อมีการเชื่อมต่อกับโทเค็นนะครับ เวชระเบียนจะสามารถกดเช็คสิทธิ์นะฮะกดเช็คสิทธิ์แล้วก็ ระบบจะวิ่งเข้าไปตรวจสอบกับสปสช.เพื่อตรวจสอบสิทธิ์การรักษานะครับ เมื่อเปิด visit แล้วนะครับเราก็จะเห็นสถานะ นะครับของผู้ป่วยนะครับก็จะเห็นตำแหน่งแฟ้มนะครับว่าตอนนี้ ตำแหน่งแฟ้มอยู่ที่เวชระเบียนนะครับแล้วก็ record ที่หนึ่งผู้ป่วยสอนเด็กทดสอบเนี่ยนะครับ ใช้สิทธิการรักษาเป็นหลักประกันสุขภาพนะครับจะส่งตรวจที่งานบริการผู้ป่วยนอกนะครับตำแหน่งแฟ้มตรงนี้ยังอยู่ที่เวชระเบียนนะครับเนื่องจากว่าผู้ป่วยนอกยังไม่ได้กดรับผู้ป่วยเข้าห้องตรวจนะครับ ทีนี้ทำอะไรต่อได้บ้างนะครับก็จะมีเรื่องของการพิมพ์ปกนะครับในส่วนของตัวรายงานตอนนี้นะครับทางทีมพัฒนากำลังทำการปรับปรุงนะครับ format นะครับ พิมพ์บัตรประจำตัวผู้ป่วยนะครับ ในหน้าจอของเวชระเบียนนี้นะครับยังสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลเอกสารการส่งตัวข้อมูลแจ้งสิทธิการรักษาผู้ป่วยนะครับมีเรื่องของการจัดการแฟ้มเวชระเบียนนะครับจัดการใบแทนนะครับออกใบแทนต่างๆบันทึกการออกใบแทนนะครับ ส่งแฟ้มเวชระเบียนสำหรับผู้ป่วยนอกหรือว่ารับแฟ้มระเบียนผู้เวชระเบียนผู้ป่วยนอกนะครับมีการส่งแฟ้มรับแฟ้มนะจัดการแฟ้มระเบียนเวชระเบียนของผู้ป่วยในนะครับ ประวัติการเดินแฟ้มนะครับเจ้าหน้าที่เวชระเบียนก็สามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้ว่าแฟ้มของแต่ละคนเนี่ยมีประวัติการเดินแฟ้มถูกส่งไปตรงไหนบ้างนะครับการยืมคืนแฟ้มนะครับรวมถึงรายงานการทวงแฟ้มเวชระเบียนนะครับ การยืมคืนเวชระเบียนสำหรับผู้ป่วยในนะครับบันทึกการล้ม เอช เอ็น เป็นต้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของการแฟ้มสแกนออนไลน์นะครับกรณีที่มีการสแกนนะครับเราก็จะมี การสแกนแบบนี้เข้าไปในระบบนะครับซึ่งเป็นเอกสารเดิมนะครับของ โอ พี ดี card เดิมนะครับก็จะถูกสแกนมาไว้ในนี้ด้วยในอนาคตนะครับ สอบถามและก็รายงานต่างๆนะครับ วันนี้ผมจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดให้ดูแต่ละรายงานนะครับ แต่ว่าจะให้ดูคร่าวๆนะครับ Easy Module คือการ back กลับไปที่หน้าหลักของสารบัญนะครับ เช่นเรื่องของการสอบถามนะครับ ก็จะมีสอบถามสถานะผู้ป่วย สอบถามข้อมูลผู้ป่วย ทุกข้อตาม ที โอ อาร์ แล้วก็หน้าจอเดิมนะครับทาง ทีม Developer นะครับได้พัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ กดเลือกดูได้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันทุกอันนะครับ แต่ก็จะมี User ที่ คอย test ให้อยู่เป็นระยะระยะนะครับ เพื่อข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ในตัวของรายงานนะครับ รายงานก็สามารถดูรายงานได้นะครับ generate รายงานได้ ค้นหารายงานได้ครบทุกตัวนะครับผม